วันนี้นะคะ หนูมาสอบถามนะคะ เรื่องสำหรับผู้ประกันตนนะคะ ได้ยินจากเว็บไซต์นะคะ ของประกันสังคมที่ตามข่าวนะคะ เงินส่วนที่ เยียวยานะคะ ทางประกันสังคมอะค่ะได้แจ้งไปว่าทางบริษัทหรือนายจ้างจะดำเนินการให้นะคะ แต่ว่าก็มีส่วนที่บกพร่องทางบริษัทเราเองนะคะ ยังไม่ได้ยื่นมาค่ะ แล้วก็มีข้อมูลตกหล่น ก็เลยได้สอบถามทางเพื่อนร่วมงานด้วยกันค่ะ ว่าให้มาติดต่อที่สำนักงานใหญ่ค่ะ เพราะว่า ตามที่ประกันสังคมนะคะ ได้ออกข่าวค่ะว่าให้เราตามผู้ประกันตนเองให้มา ยืนยันตัวตนที่นี่ค่ะ ว่าเช็คข้อมูลว่า เราได้รับสิทธิ์ตามนั้นหรือเปล่าค่ะ ทางเจ้าหน้าที่พี่เขาก็แจ้งบอกว่าดำเนินการให้แล้วค่ะ แล้วก็จะมีประมาณ3-4 วันนะคะ ให้เราเช็คข้อมูลตามบัญชีได้เลยค่ะ ที่เราแจ้งมาตามข้อมูลที่เรากรอกไว้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็มีความได้รับความสะดวกสบายนะคะ ดีใจมากค่ะที่พี่เขายินดีต้อนรับนะคะ ตามที่เราได้แจ้งไปค่ะ ก็มีบ้างค่ะ ก็แจ้งทางเพื่อนๆไปแล้วค่ะ ว่าให้มาติดต่อที่นี่สำนักงานใหญ่ค่ะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ ของสำนักงานใหญ่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็มาที่ สำนักงานประกันสังคมค่ะ วันนี้มาติดต่อเรื่องการว่างงานในกรณีของโควิดค่ะ ก็วันนี้ก็รู้สึกประทับใจนะคะ ที่นี่บริการดีมาก เป็นการบริการที่ตั้งแต่เข้ามาเลย ทุกอย่างรู้สึกโอเคมากค่ะ การต้อนรับที่ดี แล้ววันนี้เราก็มาเรารู้สึกว่าเราได้รับคำตอบทุกอย่างค่ะ ตอนนี้ที่ตอบว่า จะมีการโอนเงินเข้าแล้วก็รอ SMS ค่ะ ประมาณ 3 วัน แล้วก็ถ้ายังไม่ได้เราก็ไปติดต่อตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าเราได้รับข้อมูลข่าวสารที่ดี ขอบคุณทุกท่านค่ะ ของประกันสังคมค่ะให้การต้อนรับและช่วยเหลือเราทุกอย่างค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันก็มีคนจำนวนมากค่ะ ที่มันแบบเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย ได้แค่รอ แล้ววันนี้พอเรา มาเจอจริง ๆอ่ะ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้กังวลแล้วว่าเฮ้ยเราไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราได้แค่รอ แล้ววันนี้เราก็ได้คำตอบอะค่ะ แล้วเราก็รู้สึกสบายใจขึ้น
ครับก็วันนี้ครับผมเป็นนายจ้างครับผมมาตามเรื่องให้กับทางลูกจ้างครับเนื่องจากว่าลูกจ้างผมแจ้งมาว่าเงินยังไม่เข้าบัญชีครับแล้วก็ไม่มีการSMS หรือไม่มีอะไรเนี่ยไปอัปเดตว่ามันจะเข้าอะไรยังไงวันไหนครับผมก็เลยมาเช็คให้เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยครับเพราะว่าเราจะเริ่มดำเนินการ งานเนี้ยกลับมาในวันที่23นี้แล้วก็จริงๆมาเคลียร์แล้วเนี่ย ไวกว่าที่คิดมากนะครับตอนแรกเนี่ยคือผมคาดว่าอาจจะต้องรอทั้งวันอะไรเงี้ย คือผมมาปุ๊บผมใช้เวลาแค่20นาทีครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เช็คให้หมดเลยว่ามันอยู่ในระบบแล้วนะโดยผลสรุปแล้วเนี่ยอีก5วันทำการครับเงินเข้าบัญชีของลูกน้องผมครบทุกคนครับอยากจะบอกว่าถ้าใครยังไม่ได้อะไรเงี้ยครับลองให้ไปตามกับประกันสังคมดูครับจริงๆแล้วเนี่ยมันแค่ขาดการสื่อสารในระหว่างทางเฉยๆว่า ตอนนี้มันอยู่ใน ระหว่าง process แล้วนะอันนี้แต่อันนี้เราต้องเข้าใจเขาครับว่ามันเป็นเรื่องว่าปริมาณการทำงานตรงนี้มันเยอะมากนะครับอาจจะมีความล่าช้ามีอะไรบ้างแต่ผมมาถึงปุ๊บผมมาเช็คปั๊บมันก็สบายใจครับว่า เราไม่ถูกทอดทิ้งนะ